นะครับตอนนี้มีบัตรเหมามาแล้วแป๊บๆทยอยรอแป๊บหนึ่งอบตเล็กครับ
107 คนดูนะคะ อยากคุยกับน้องคนไหนไหม
อะไรน้องอะไรน้องนุ่น นุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอก
วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2567 ที่ตลาดเจนสิริแยกเจสัตหีบชลบุรี งานวันเกิดหนูเอง เย้รักนะคะ
ไปจัดให้เลยแล้วกันนะครับ
อันตรายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ล่มไปทำไงอ่ะ อันตรายไม่ได้หรอกถ้าไม่อันตรายคงมีเรือล่องแล้ว อันตรายมันลึกนะ เออไอ้นู่นมันไม่ลึกเท่าไหร่ แล้วมันเล็ก มันเป็นลำน้ำเล็กๆไปนะนี่มันกว้างใหญ่มันจะควบคุมไงอ่ะ
เยอะกว่าฉันเอาคนข้างหน้าเอง
ไม่ได้ปราณี
อะไรน้องอะไรน้องนุ่น นุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอกน้อง
เยอะกว่าฉันเอาคนข้างหน้าเอง
ไม่ได้ปราณี
อะไรน้องอะไรน้องนุ่น นุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอกน้อง
อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆโอ้โอ้แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมเธอฉันเย้ายวน
ค่ะสวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยววันที่ 22 ไปเจอละหาดใหญ่ มาจ้าลูกหมู
ว่าเจ้าสาวน่ะหน้าตาเป็นเช่นไร นิสัยใจคอยังไม่เคยทำความรู้จักกันเลย วันนี้ที่มาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ ก็จะทูลขอเสด็จพ่อเดินทางไปที่เมืองทัศนี ไปดูตัวพระคู่มั่นนิชานันท์นะพะยะค่ะ
จตุรพิษ ที่คำพร ถวายบวรพระเพลิด ศักดิ์ศรีกระจ่าง ดังประเสริฐ อารามรำเริดสดใส สมรสสมรัก ตามสิริคงจะเรื่องสิ วิไร ไป
นางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญา รับบทเป็นองค์พระ